โอ้ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> เอาเอาเอา
เซียนเนาะว่ามาว่าจะติดเลย
ย่าว่าเออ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 อย่าลืมถ่ายรูปมาติ
เจ้า จะเกษียณปุ๊บเจ้าบวชเป็นพระ
เบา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 เดี๋ยวมันจะรุดเสียนายพานโอ้คือตัวใหญ่แท้อันนี้นะ
บวชเป็นพระเนี่ยเด้อจะได้หอยข้อแล้วก็หมาเนี่ย
เบิด
ยังเอายังหอยคอ
<laughs> เสียปู
พระโอ้เดี๋ยวเฮาดิ
เสียปูแล้ว
เอาหอยก็ได้เดี๋ยวดิถ่ายรูปแล้วเลยใส่กรอบก็ไม่หอยแล้วเลยแห้งหมัน
ยังบ่ตายก็จะไปเฮ็ดของขลังเลย
อุ้มอุ้มไม่ไปบวชมันจังเป็นอาจารย์สิ อ่ามันก็คือตัวเองได้
มึงคิดได้ยังไงวะให้กูบวชซะก่อนมาติสิเอาไปเฮ็ดของขลัง พระอาจารย์แล
เออ โดนแล้วปะนี่เรียบร้อยเลย
เฮ้ยมันคือสู่แถมตัวใหญ่บ่นี่
มันจะไปหาข้างแล้วมันสิเบิดอันนี้เบิดแล้วเรียบร้อยเอาขึ้นมาแล้วปะนี่
อืมเอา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 อันนี้เอาบัดนี้
ของเซียนเนาะ
ป้า บักใหญ่เอายามานี่เอายามานี่ถ่ายรูป
เดี๋ยวอย่าพออย่าพออย่าพอ
กระซ้อนพุ่น
อืม
เอากระซ่อนก็เอื้อ
โอ้
โอ้ตายตายแล้วลูกกู
เกือบ
ฟาดด่าคอย
ก็ดักไว้ อ่ะ
เจ็บใจ
เฮ้ย เดี๋ยวได้เข่า
บ่เขา
บ่เฮา
เอาไปเอาน้ำใส่
น้ำเหนียวโพด
เอาน้ำใส่เอาใส่
พุ่นเอากระซ้อนพุ่นมาใส่
เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะบ่แม่นมันเข่าเนื้อบ่เฮ้ย
บ่เขาสิไปเขาจังใด
เฮ้ย ตาไปเบิ่งกันนะ
เอา
ปานฉีดยาบ้าน
เจ็บ
เอาเอากระซ้อนไปใส่มามาถิ่มลงนี่
สองโลกับสองตัวแล้วมาใส่อีกเอาอาหารมา
อืม อืมนี่เด้อาหาร
อู้เจ็บดากได้
อืมบ่ได้ถึกปานนั้นดอกยายอินอินไรเถาะ
มาควงกันนะ
โอ้ต้องถือว่าล่ะ
มามาควงลงไปดู
อืม
โอ้ยเบ็ดกันหน่อยพูดเปรียบใจ
นี่นี่เอาใส่นี่บ่เอาลงปุ่นบ่
เอาไปสั่งหัวอาหารบัดนี้
สั่งหัวอาหารให้ปู เด้อ
คนหมานเนาะฟ้าแต่ว่ามามาพอแต่เดมือว่าติดแล้ว
สิบ่กระโดดออกบ่ตาย
โดดจังไดนี่ตั้งแต่มื้อเช้านี่ยังคือเก่าอยู่
ไปบวช เด็กเด็กโตแล้ว
ยังจะโตอยู่นั่น
ห้าตัว
เอาบ่
มันพอแล้วสัน
จ้ะ
เอ้าข่อยบ่ได้ตกได้ล่ะ
จิรถจิรถ
มา
เพื่อสิกินเด
ยังผสมยังบ่ได้
ให้ยายตุ้ม สามโตเฮากับสามโตเด้ ปิ้งกินอีกเด้ สองโต
ต้องได้ย่างกันเนาะ
มันว่ามันได้กินหน่อยมื้อมื้อนั้น
พอมามาเลยไปย่างนะเตาดังขนาดติดจนติด
มาโอ้ยสิสิตายได้กินหน่อยเพิ่นว่าได้กินหน่อยเพิ่นว่าจมให้ปูเตี่ยฟัง ปูเตี่ยว่ามื้อนี้มึงก็ไปสิแก้แค้นล่ะเพิ่นว่า <laughs> มื้อนั้นโอแลเอาเบิดพุ่น
ไม่เขามีงานเนาะ
ก็มีลูกน้อง แต่หันพอดีบ่ต้มสู้เขากินนะ
พอดีพอดีเหลืออยู่สี่โต
อืมต้มบ่พอหรือเผา
ต้ม ต้มอย่างเดียว
คันเผานี่บ่อิ่มคันต้มสิอิ่มเฮาคิดในใจ
มันมีอยู่แปด
นะ
ยังอยู่สี่เขาต้มสี่หนึ่ง
บัดนี้เอาไปใส่บัดนี้
เขาซื้อเอา
บ่นึกว่าเลี้ยงไว้
ผู้ซื้อ
ใช่
ใช้ตีดากมาเบิ่งลูกกันนะมันคือสิเจ็บเผ็ดแล้วนี่
ตีได้อีกแล้ว
เอาไปไปไปโยนมันนำผู้โยนนี่มันหมานไป
ใช้
อืม
โยนไป
โยนไป จังให้ปูมาดึงซอย เมื่อกี้นี่มันกินตั้งแต่ตอนบักหลาถือผุนละ ปูมาซอยซื่อๆเอาเอามึงดู
มันถึงจะโดนแล้ว
นั่นดิปูว่ามันถูกแต่โดนปูว่าปูเลยทำท่าไปจับซื่อๆโอ๊ย
เออ
มองนี่มองนี่แหละมันหมานมองนี่แหละ
มันดังป้อมมันป้อมป้อมป้อมลงอยู่
แนมเห็นอยู่ติ
ยังเห็นอยู่
ยังบ่ต้องเอาปูไปบวชดอกว่าติ
เอาไปบวชหมอว่าเดี๋ยวไปหอยคอ
บวชแล้วถ่ายรูปแล้วเอามาอัดกรอบ
โอ้ย
พระอาจารย์เล่ เออตัวบ่ให้มันหมันมันสิเอาตัวไปบวชเด้ คือได้จังใดติยังคิดบ่ทันมันเลยบ่
เอาไปให้บวชจะมาถ่ายรูป เอาเป็นอาจารย์
ย่ายังคิดว่ามันสิเอากระดูกไปอัดกรอบ
ถ่ายรูป
ขี้แท้มันสิเอารูปยาคู
ถ่ายรูปแล้วก็ซิกไหนบ่โดนได้ ยังไม่ตลอดชีพบ่ได้ดิ
หลวงพ่อแล่
ต้องซิก
หลวงพ่อแล่
ให้หลวงพ่อแล้วสิซิกได้ บ่เอาได้อยู่หั่น กายวัดโลดได้ น่าสิติดอีกแล้วดึง
บ่ได้ดอกหลวงพ่อแล่จักหน่อยขับรถว่อนไปหา
เบิ่งเบิ่งมา
สิ่งคาราโอเกะ
โดนแท้โดนแท้
แง่หันว่า โอ้ยเพิ่นว่ามีความสุขหลายได้มาสิดเบ็ดเพิ่นว่า
อืม
คันบ่ได้มาสิดเบ็ดนี่เป็นความทุกข์
เขาไปเถียงหน้าเขา
อืม
ก็อยากสิได้ขับรถพานำมานี่
อืม
จมบ่มีความสุขแล้วบ่ได้สิดเบ็ดหมอว่า
โอ้ยนี่เกี่ยวเขาออกแล้วไม่เห็นเฮียนเลยอยู่หม่องนี้นี่
คันสิมักปานนั้นว่าติ
เออ
แต่ว่าต้องฝึกลอยน้ำซุมื้อ
โอ้ยบ่ยาก ถ้าพระอาจารย์แล
ผูกผูกขาให้ข้าวเดียว
จัดการ
อืม
ยันจะหมุดฮอดที่ดิน
ให้
การการลอยน้ำหนึ่งเขาต้องหมุดเป็น
อาจารย์แรกก็เอาเสือกกันแลเสือก
ที่ลอยอย่างเดียวบ่ได้เขาต้องหมุด
แลเอาเสือกข้าวมัดแอวไว้อะนะแลให้มันลงไป
สมมุติเขาจม เขาจมในหัวจักอยู่ตัวดิน เขาบุญลงไปฮอดพื้นดินเขายางเลย มันสิขึ้นมาโคก
ไต่ขึ้นมาเลยเตะ กั้นใจไว้ห้ามหายใจบ่
อามานใจ
ลงไปฮัดไหวชะพุ่นชะพุ่นกับปลาไหลคือกันชะพุ่น
อืม อืม
กินแค่หรอ
บ่มันบ่กินบ่แม่นปลาจาระเม็ด
โอ้ยปลาจระเม็ด
ปลาจาระเม็ดมันยังกิน
นิน
สวบด้วยปลาจระเข้
ปลานิลบ่กิน หมอไปเสียอันรู้ให้ปลาจาระเม็ดแหละมันกินเหยื่อปลอมหมออันอันชิ้นละสองร้อยหมอไป
สวบเลยที
อืมขาดปุ๊ด หมอเลยศูนย์
หนึ่ง สอง
บ่ไปสระลงน้ำนี่หมอว่าสระขี้ทีมีแต่อยากกินปลาอันเบ็ดเฮาบ่บ่ให้กินปลา
ไปตี
หมอจมให้ปลา เขาหัวแล้วบัดเขาไอ้ติดหัวขวัญมันเถียงกันกับปลา ปลาเอาเปรียบ
เห็นยังฟาดเขาบ่เลย
อืม
อืมทาดเขาแล้วตุบๆอยู่
ก็ถึงแล้ว มันมาดอมดอมมองมองอะไร
ป่ามองชอบกิน
หมอหมอหวาดเสียวคันคันเอาแต่เหยื่ออ่านนี่หมอว่ามันยันปักมือหมอเคยเห็นแต่สิทธิ์เขาหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเอาไปกินได้ปะเนี่ยมันเห็นแล้ว
ซุ่มหลังกับซุ่มแดงสิ
อันนี้เอาใส่แต่ใส่แต่นี่มาได้อัน
อืม
ชุดนี้มันแข็งเอาใส่แต่ หัวอาหารก็ได้
อืม
แล้วไม่เอาหัวหาไปแล้ว
ยังเดี๋ยวมันเข้าไป
เนี่ยพูดเดี๋ยวพึ่งเลย
สลับกันบ่
เฮ็ดเฮ็ดประมาทโพดดอกกูตายแทนที่จะเอาฝาปิดไว้แน่แต่เช้ามาว่าเฮ็ดปิดซ้ำนั่นมันก็บ่หนี
สนิทใดเนาะคือเบิ่ง
เอามันก็นี้เห็นเนาะ
เพื่อหยัง มันโง่บ่
มันกระโดดไม่เป็นเนาะ
โอ้มันคือใหญ่แท้อันนั้นพุ่นน่ะป้า
ปลาช่อนหรือเปล่า
บักใหญ่หนึ่ง
มีนะบอก
เนี่ยปลาช่อนโอ้ยปลาช่อน
มีนะบอก
ไปใส่ซะตะลันเอาเขียดหมูไปใส่เบ็ดจนสีออกเบิด
โตโตใหญ่บ่สระของออแล
บ่ใหญ่ ตรงตรง
ทำแต่
ต่อมือ ยังบ่ปานนี้ นี่นะ
ผู้หนึ่งยังสิเมาไปเฮ็ดบุญหาน้องอุ้มเดือนกุมภา <laughs> เมาสะ เมาสะเอิ่นตาย
แรงนี่เลย
ยังเสานี่
แรงนี่แหละมันก็ใหญ่เลยของมันเลย
เมานี่
สูบสูบน้ำออก
เดือนนี้ก็พฤศจิกาธันวามกรากุมภาอีกสามเดือนกันยัง
ว่ามันเอาสามปีไปเลยสิ
พอดี
เนาะเตา
จะเปลืองหัวอาหารแล้วเนาะแทนที่สิได้สูบขาย เมนูเมนูทอดปลานิลนึ่งปลานิลเลย
เอาผ่าน เบิดละเฮ้ยมันก็บ่ถูกแล้วเอาใส่ใส่ใส่อุ้ย
เบิดเลย
ให้กันซื้อแต่เบ็ดเป่าอยู่นี่
เดี๋ยวพ่อมามากิน พ่อมามากิน
ยีเด้ยังเหลืออันเดียวอยู่
อ๋อใส่ บ่ถือว่าเรือดอกแบบนะ
เหลือ
อืม อืมบีบใส่เอาเลย
เอาให้มันได้ย่างได้
บ่เลยเพราะว่า เพิ่นเนี่ยอยากกินผู้เดียวโตเดียวผลเพิ่นยังสิอิ่ม
บ่เดี๋ยวมาเอาทานไป
อืม
ใส่ไว้ทาน ได้แล้วเอาไปย่างเด้อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะอย่ากินอาหารอย่างอื่นคันกินอย่างอื่นมันอิ่มแล้วมันก็บ่อยากเลย
บ่เบิด
อืมมื้อนั้นเพิ่นลุยใส่อันคะน้าหมูกรอบก่อน
อืม
มันห่อปลาไปเพิ่นบ่เพิ่นอิ่มแล้วบัดนี้
อืมปลาซ่า
ก็ว่าบ่ได้กินบัดนี้
ปลาซ่า
อืมบัดนี้ว่าบ่ได้กินบัดนี้
มันต้องย่างไว้โลด
อืม
เนาะ
อืม จังให้ปูเอาไปย่างไว้เลยตัวหนึง
เจ้า ตะวัด พวกหมอกล่องในการตะวัดขนาดเลย
น้อยเหมาะเลยได้หม่องมันผุนเลาะปลาผุน
เอาให้เสร็จซะก่อนบ่
อืม
ถึงพกมาก็พอ
อืม พุ่นน่ะ
เอาให้ได้เด้อบาดนี้ นางจอบ นั่นนั่นนั่นติดแล้ว มาติดแล้ว ดึง
จะว่าได้มุกปลาบ่ ปลาไม่กินหรอกว่าย่างได้อีกหางย่างเลยว่า
อืม
มันบ่ไหลมาดิ มันเด็ดอาหารมันก็ เดี๋ยวยังอยู่ แต่บ้านมองไม่บ่
บอกลงปลาแล้วกัน
เขาได้มันเปื่อยได้สวัสดิ์อยู่เลยมันก็รุดเลยเนาะ
หืม
เรียกว่าอะไรนี่
เอาและบ่หัน
เนี่ย
ฮะ
หืม
เนี่ย
เอาแล้วเละเละ
มันถึงป่าเลยนั่น
เละเอาแล้วไหม
ปล่อยไปพร้อมย่านไปน้ำ
ยายย่านไปน้ำอย่าดึงอย่างเดียว
เออปล่อยมันไปลอยไปน้ำ
บอกใจเย็นๆ
อันนี้คันบ่ปล่อยมันไปมันก็รุดเลย
ฮันน่ะ อัน โอ้ย
เนี่ย
<laughs> ย่านน้ำปูว่าอย่าดึงเข่งอย่างเดียว
ปล่อยมันไปพร้อมมันมันเปิดแห้งผลจะเอามา
อืม อย่าดึงอย่างเดียว สู่ปล่อยมันนำ
ให้มันลอยไปอีกเทื่อหนึ่งให้มันลอยหาเทื่อ
อืมจังดึง
เบิดแห้ง
อืม ถ้าซั่นมันฟึดมันไปว่าติ
มันเปิดเอาจนมันบ่ตีงผุด
อืมจึงแก่เข้ามา
เออซุ่มหนักตัวเบ็ดเขาเห็นแนวนั้น
อืม
ปล่อยมันตุ๊ตุ๊ตุ๊ไปซะก่อน
แค่ดึงอย่างเดียวมันหลุดว่าติ
ดึงอย่างเดียวมันสู
อืม
ฝึดตึกตักตักเงินเลย
หลุดแหละ
รุด
เออ
ต้องปล่อยมันไป
อืมงานงานไปน้ำเลยจังค่อยๆดึงเข้ามา
ไป แล้วก็ดึงขึ้นมา
อ
มันดินแห้งๆปล่อยมันไป
ืม เสียดายดิ
เขาเห็นแนวนั้น
เสียดายดิเมื่อกี้นี่
มันยานจะบ่ได้นั่นไป
ท่วม อืม
ดึงดึงดึง
อ่ะ
กับเบ็ดมันน้อยมันหลุดไว้
อืม
เอาเบ็ดสลามมาตกบ่
เบ็ดซ้ำมันเงือปลอมบักละพุ่นแหล้วมันจึงอยู่ อืม เดี๋ยวละ